けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะวันนี้เราอยู่ในดวล real time ID ของผมเองนะครับ ID NuTTy X นะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ line up ใหม่มาที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะ ก็คือผมจะไม่ใช้โซนิกแล้วก็ไม่ใช้เกวินครับ ปล่อยให้เขาเปิดก่อน ปล่อยให้เขา stun ก่อนเลยแล้วนี่ครับ เจอ Goketsu กับซอมบี้แมนผมครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ นี่ผมจัดทีมอย่างนี้นะ ผมรู้แล้วว่าผมจัดทีมอย่างนี้ชนะผมก็เลยอัดมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ชนะ 2 ตาแรกแล้วนี่เป็นตาที่ 3 ของผมนะครับ ก็จัด line up นี้เลย ก็ยืนตามนี้เลยครับตำแหน่งให้ซอมบี้แมนอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เป็นจักรพรรดิเด็ก โบลอสแล้วก็ด้วงที่รับ buff โล่ของ Goketsu นะครับ ให้เขาเปิดมาก่อนเลยครับ แล้วผมปล่อย auto ครับ เป็นเซตปล่อย auto ชนะชิวๆนะฮะ มีด้วงร่าง2นี่สบายจัดๆเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ได้ด้วง2มานี่ก็ ชนะ real time ง่ายครับง่ายง่ายง่ายเพราะว่าแต้มผมน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่น่าจะแต้มผมน้อยนั่นแหละ แต่นี่เขาฝั่งเขาไม่มีเกวินนะ ฝั่งเขาเอาโซนิกมาเปิดก่อนนะครับ แล้วดูครับรับแรงกระแทกจาก อาชูล่าครับอาชูล่าจะหมัดใส่ใคร อ๋อเป็นจักรพรรดิเด็กนะเมื่อกี้อาชูล่าไปแล้วใช่ไหมมองไม่ทัน มาครับสุนาชิบะอโรครับฝั่งผมบึ้มมาจังหวะนี้ เดี๋ยวพาไปดู rune นิดหน่อยนะครับมีการปรับเปลี่ยน rune นิดหน่อยนะครับเอาละครับอาชูล่าข้างคืนกลับมาครับจังหวะนี้ โอเคมาครับ อาชูล่าข้างคืนกลับไปครับ เอาละครับชิบะไล่ตีครับ อาชูล่างคืนกลับมาครับคลั่งระบำคลั่งพังพินาศครับ แล้วนี่ฮะโบลอสครับระเบิดถล่มดวงดาวครับบึ้มไปจังหวะนี้หายครับอ๋อเขาไม่มีโบลอสด้วยแหละนี่โดนกิกิโบลอสระเบิดคืนกลับไปตายหมดครับ เรียบร้อย ผมว่าที่ผมชนะได้เพราะเขาไม่มีโบลอสนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรผมจัด line up นี้เดี๋ยวชนะ ต่อไปให้ทุกคนเห็นเองครับอันนี้ผมอัดคลิป ล่วงหน้านะไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอัดคลิปก่อนแล้วค่อยมาพากย์ทีหลังนะฮะเพราะว่าตอนเล่นอยู่ก็ไม่ได้สะดวกพากย์นะฮะนี่ฮะ ด้วงครับใส่ชุดใส่เซตลำลองนะแล้วก็ใส่ speed 45 เลยดึงมาจากโซนิกเลยให้ด้วงได้เปิดก่อนนั่นเองนะฮะแต่ว่า ความเร็วของด้วงอ่ะพื้นฐานมันน้อยกว่าจักรพรรดิเด็ก จักรพรรดิเด็กก็เลยได้เปิดก่อนนะฮะตามที่ทุกคนได้เห็นกันก็นี่ฮะเลือกปู่บอมเลือกโบลอสเลือกด้วง เลือกจักรพรรดิเด็กเอา Goketsu มา buff โล่ให้แล้วก็เป็นซอมบี้แมนครับที่เอาซอมบี้แมนมาเพราะว่ามันมีตายเกิดครับมันตายแล้วก็เกิดใหม่ซึ่งมัน combo กับ อาชูล่า คาบุโตะ ที่มี passive พิเศษขั้น2ได้ครับก็คือมีตายเกิดนั่นเองนะฮะแต่ผมจะได้ใช้หรือเปล่าก็มาดูกันครับนี่ครับเขามีทั้งโซนิกทั้งเกวินนะ เขามีโบลอสด้วยนะนี่ครับปล่อยให้เขาเปิดก่อนเลยนะอ๋อแต่เขาพิโบลอสพัดพิสอะไรวะ passive พิเศษขั้น2พูดติดขัดขันนะเราอะ <laughs> โอเคด้วงครับเขาต่อยมาก่อนนะ ระบำข้างอาชูล่ามา จังหวะนี้ยังไงครับเกวินครับเลือก stun ครับจะ stun ใส่ใคร ก็เลือก stun ใส่ ด้วงผมแล้วก็โบลอสนะ ระเบิดชิบะบอมไปครับสำหรับจักรพรรดิเด็กผมต้องมีตัวใดตัวหนึ่งได้ skill ละของผมอะแล้วระบำคลั่งคืนกลับมาครับพังพินาศไประบำคลั่งอีกทีนึงครับหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไม ด้วงไม่รีเลือดเพราะว่าอุปกรณ์ยังไม่มาครับอุปกรณ์เฉพาะ3ดาว การที่ลวดจะเลือดด้วงจะรีเลือดได้ ต้องมีอาวุธเฉพาะ3ดาวก่อนครับถึงจะรีเลือดในการใช้ ulti นะแต่ว่าที่ผมใส่เซตลำลองเนี่ยก็เพื่อการนั้นแหละครับ ใส่เซตลำลองเพื่อให้มันรีเลือดนะครับการรีเลือดของด้วงสำคัญมากเลยนะครับสำคัญยังไงสำคัญตรงที่เป็นฝ่ายเปิดทีหลัง ก็ยังมีการรีเลือดเนี่ยฮะ แต่เขาเปิดก่อนมานี่เขาไม่มีรีเลือดก็โดนสวนคืนกลับไป ก็หนักอยู่นะหนักอยู่นะโอเคครับ Transform Silver รับแรงกระแทกมาครับวิกกี้นี้ เอาละครับยังไงต่อครับ ระบำคลั่งนะครับจังหวะนี้ ใส่ปูบอมแล้วจิ้มธรรมดามา สำหรับเกวิน มาครับเกวินครับ stun ครับไม่ต้องเล่นครับเหมือนเดิมครับก็ติด stun กันไปนะแล้วสุนัขชิบะออกรบครับระเบิดชิบะบอมไปจังหวะนี้กิกกี้โบลอสเขาก็ระเบิดคืนกลับมานะ แล้วระบำข้างคืนกลับมาครับบึ้บมาจังหวะนี้โอเคเด็กผมยังยืนได้เพราะว่าโลก Goketsu ผมช่วยเอาไว้นะระบำข้างพังพินาศมาครับจังหวะนี้ ใส่ด้วงนะแล้วด้วงเขาก็ติดโหมดแล้วฮะ โบลอสครับยิงถล่มดวงดาวมาโอเคนี่ฮะ ยังยืนได้อยู่นะจักรพรรดิเด็กมีโล่ Goketsu ดีจัดๆเลยแล้วซอมบี้แมนฮิวเพื่อนร่วมทีมอะแล้วชิบะไล่ตีก็ฮิวขึ้นมาอีกเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะนี่ฮะกลับมาเลือดจะเต็มอีกแล้วนะกลับมาเลือดจะเต็มอีกแล้วปู่บอมมาจิ้มธรรมดามาครับปู่บอมจิ้มธรรมดาขึ้นกลับไปชิบะไล่ตีครับอันนี้ผมยังปล่อย auto อยู่นะอย่าลืมนะผมปล่อย auto นะ อัศวินขับเคลื่อนครับปาดมาครับจังหวะนี้ มาครับ ต่อครับ เป็นโบลอไอ้ไม่ใช่เป็นด้วงนะเขาได้เปิดมาก่อนนะใส่ปู่บอมผมแล้วเกวินไล่เตะเด็กครับ เอาละครับเกวินครับไม่มี stun แล้วนะก็เลยเลือกเตะธรรมดามาใส่ ด้วงแล้วก็ไล่เตะไปที่จักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็กผมครับระเบิดชิบะบอมไปไม่มีกิกกี้โบลอแล้วใช่ไหมสบายแล้วฮะชิบะไล่ตีเกวินไล่เตะแล้วก็ระบำคลั่งพินาศคืนกลับมาเด็กผมไปหวันเลยฮะแรงจัดๆนะครับมาครับไม่มี stun แล้วตาด้วงผมครับเฉิดฉายครับจังหวะนี้โดนสวนคืนกลับมาบึ้บมายังยืนได้อยู่นะโอเคแล้วโบลอยครับไม่มีลูกไฟใช้ครับต่อยธรรมดาไปชิบะไล่ตีครับ ชิบะไล่ตีก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะมันทำให้รีเลือดแล้วเมื่อกี้โบลอสเห็นไหมโบลอสมันมีเซรั่มรองไงในการรีเลือดนะครับนี่ระบำข้างไปหายครับชิบะไล่ตีปู่บอมไปครับ Goketsu ตีธรรมดามาชิบะไล่ตีครับเนี่ยเลือดด้วงผมจะเต็มแล้วเนี่ยเลือดด้วงผมเต็มแล้วเพราะว่าชิบะไล่ตี มัน combo กันดีนะสำหรับจักรพรรดิเด็กแล้วก็ด้วงนะ เดี๋ยวมันจะ combo ได้ดีกว่านี้อีกถ้ากับกระบองเหล็กมานะครับเพราะว่ากระบองเหล็กมามันมีตายเกิดใช่ไหม แล้วมันตายอยู่ตรงนั้นแล้วด้วงมันสามารถฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ถ้ามีกระบองอยู่ในสนามนะครับ ระบำข้างอชูล่าไปครับปาดไปจังหวะนี้แรงจัดๆฮะ แรงจัดๆระบำข้างพังพินาศมาครับปึ๊บมาโอ้เขาก็แรงเหมือนกันนะเขาก็แรงเหมือนกันนะนี่ฮะระเบิดถล่มดวงดาวไปที่เกวิน target เดียวครับหายครับไปหวันครับแล้วระบำคลั่งพินาศกลับคืนมา โบลอสผมเกือบไปแล้วมีฮิวซอมบี้แมนมาครับ นี่ผมยังปล่อย auto อยู่นะ ดูดีๆนะผมปล่อย auto นะ นี่ปลูกบอมจิ้มธรรมดามาติดสะท้อนเอาละครับระบำคลั่งอาชูล่าฝั่งเขาได้เปิดก่อนแต่ว่าผมมีเซตลำลองไงแล้วผมมีโล Goketsu ยืนได้ครับแล้วนี่ฮะสวนคืนกลับไปปึ๊บไป ตายครับ แล้วมีสะท้อนกลับมาด้วยนะเอาเรื่องจัดๆฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอันนี้คลิปแถมนะแถมให้ดู
僕塾あるから帰っていいかな。僕塾あるから帰っていいかな。
体内にある莫大なエネルギーの放出。
僕塾あるから帰っていいかな。
体内にある莫大なエネルギーの放出。